อะไร
เกม
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะไม่รู้ถอยอะไรแล้ว
เกม เดี๋ยวพาแม่รีวิวดีกว่า <laughs> ดีใจ <laughs> ได้เกมแล้ว ว้ายร่วง เฮ้ยทำไมมือแม่สั่นนะเอ้ยไม่กินข้าวเลยนี่หว่าตั้งแต่เช้า
ฮะ
ก็เรากินแค่ไม่ได้กินข้าวนี่ ลืมไปเลย
ไม่เดี๋ยวแม่อบไส้กรอกให้
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนถ่ายคลิปก่อน
เนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผม วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขมากๆ ภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าตัดสินใจแค่แบบปุ๊บปั๊บ แล้วก็บึ๊บแล้วก็ได้เลยอะไรอย่างงี้นะครับ เรื่องเรื่องต้องบอกว่าดังที่คนเห็นในหัวคลิปอะทุกคนว่าผมมาซื้อเกมใหม่ใช่ไหมจริงๆแล้วอะเครื่องเล่นเกมนะทุกคนผมมีเครื่องเล่นเกมนี้อยู่แล้วแล้วเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ไม่ได้เล่นแบบว่าประจำแต่ก็ถือว่าบ่อยที่สุดในบรรดาเกมผมมีผมมี พี ซี ใช่ไหมที่เล่นเกมบ่อยๆแล้วก็มี Nintendo Switch แล้วก็มี Xbox ใครจะเอา Xbox Series S นะติดต่อมาซื้อมาเล่นทั้งสิ้นสามครั้งนะครับผมอ่ะผมขาย เก้าพัน ถ้าใครจะเอาผมผมขายถ้าเกิดว่าไม่มีใครเอาผมก็ผมก็ไม่ขายผมมันก็วางอยู่นั่นนะเพราะว่าไม่ไม่ได้เล่นเลยอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็มี Nintendo เนี่ยผมก็ไม่ไม่ได้แตะมาสักพักหนึ่งแล้วมีมีเข้าไปเล่นบ้างเล่นเกม Story of Season ทุกคนเป็นเป็นเกมทำฟาร์มแล้วผมเล่นจนเทพมากแล้วก็มี Zelda ภาคแรกให้เล่นอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้ไม่มันไม่ไม่ได้มีเกมใหม่อะไรผมก็ไม่ได้ไม่คิดจะเล่นใช่ไหมวันเกิดผมมี ผู้จัดการซื้อเกม Zelda มาให้ Zelda ภาคสองผมเล่นภาคแรกไปแล้วไงแล้วภาคสองมันมาผมตอนแรกอะผมก็บอกว่าไม่อยากได้นะไม่อยากซื้อตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวจะติดอะไรเงี้ยวันเกิดก็สึกได้มานะครับแล้วก็อ่ะกลับมาเล่นพอกลับมาเล่นเนี่ยเราก็ติดไงพอติดปุ๊บเราก็ไป ได้ข่าวว่ามันมี Nintendo ตัวใหม่ออกมาเป็นจอใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นจอ โอ แอล อี ดี อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะ หรือมันจะเอาใหม่ดีไม่ได้เพราะสเปคอะไรมันเหมือนเดิมมันเหมือนเดิมหมดมีแค่จอใหญ่ขึ้นกับกับเนี่ยเราก็จะมาดูว่าผมสั่งมาแล้ว <laughs> แล้วแล้วก็สั่งด่วนให้มาส่งเลยผมโอนตังปุ๊บให้มาโอนปั๊บอย่างนี้เลย
คุยเรื่องเกมนี่มีหน้าโอ้โห
อ่ะแล้วผมอยากอยากเดี๋ยวนี้ผมผมแม่ผมจะให้แม่มานั่งดูข้อดีข้อเสียของแต่ละอันแล้วก็
มีความสุขเหลือเกิน เพื่ออะไร
เพราะตอนเนี้ยผมบอกเลยคนที่ไม่พอใจคือคนนี้
มันใช่ธุระไหมมันซื้อเกมแทน
ผมผม
บอกเพื่อการพักผ่อนพักผ่อนมันก็ต้องเป็นหลับไปนอน
ก่อนตอนที่สั่งอ่ะผมนั่งอยู่ตรงโซฟาด้วยแล้วแม่ไม่ได้ปรึกษาจะซื้อเกม <laughs> เป็นหมื่นฮะเป็นหมื่นเลยเหรอ
นี่วันนี้นะมันกลัวแม่ว่านะมันพาแม่ไปช้อปปิ้งรู้เลยว่ากลัวแม่บ่นอ่ะพาพาแม่ไปซื้อของสักหน่อยเลย
ไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมพาไปซื้อ
พาไปซื้อเพราะว่าแม่คือผู้มีพระคุณที่ทำให้เราได้เกิดมา ปาร์คภูมิใจที่ได้เกิดมาลืมตาดูโลกแล้วก็ได้มาเป็นลูกแม่
โอ้ย เป็นไงมา พูดเรื่องเกมเนี่ยอุ้ยตานี่ประกาย
อ่ะผมไปดูก่อนนี่อันเก่าอันเก่าผมเนี่ยจะเป็นอย่างงี้ทุกคนอ่ะนี่นี่คืออันเก่าให้แม่ดูก่อน
แล้วที่กันไปหลับไปนอนแต่ของใหม่มันจะนอนไหมทุกวันมึงนอนหกโมงเช้ามึงได้จะนอนเวลาไหนแม
เนี่ย ให้แม่ให้แม่ดูก่อนนี่อันนี้เก่า
่ ร้านนี้ก็ไม่ได้แล้วเหรอ
ฮะขายไงขายไม่ได้พังทุกคนเดี๋ยวผมจะขายให้แม่ลองจับก่อนลองจับก่อนมัน
อ่ะมีมีเกมมอเตอร์ไซค์เติมน้ำมันไหม เฮ้ยเป็นอย่างไรหาไปดิเติมน้ำมันจอดเติมน้ำมันปิ๊บมันอะไม่มีเหรอ
แม่ ช่วยบีได้ไหม ภาพคนละเกรดเลยอันนี้คุณภาพต่ำมากสมัยไหนเนี่ย
เออไปหามาดิไปหามาดิ
เออแต่เกมอ่ะมันมีมันมีมันมีสล็อตใส่แบบนี้
มึงทำงานเหนื่อยแทบตายมึงเพื่อสิ่งนี้เลยเหรอ
ใช่เนี่ยแม่ดู
จับให้เป็นไร
เนี่ย ลองจับลองดูเนี่ยเวลาเล่นเล่นอย่างนี้เห็นไหม
อืม
เนี่ย
ไม่ไง
เออ
ไม่ไง
เนี่ยจะ
มือนึงสื่อทองใสดีกว่าเลย หมื่นห้า
ก็ไม่ก็ห้อยเลยนะ ก็ก็ห้อยไปดิเป็นไรอ่ะเนี่ย
หมื่นห้าเนี่ยทองสองสลึง
เนี่ยเราใส่เกมไปปุ๊บอย่างเงี้ยเห็นนะเนี่ยปั๊บเนี่ยเนี่ยเล่นเกมได้อย่างเงี้ย
อ๋อมีหลายเกม
ใช่ไม่ไม่เกมต่อต่อเกมอันนี้คือเกมที่เราซื้อไว้หมดเนี่ยเกมมาสองพันสามพันเนี่ยอ่ะเนี่ยนี่คือ dock เอาไว้ต่อลงทีวีมันไม่ได้แบบพกพาอย่างเดียวได้มันต่อเข้าทีวีได้ด้วย ผมจะแกะแล้วทุกคนผมจะแกะละนี่ กล่องเขียนว่าแอลมอนสรุปคืออะไร
เออ
โดนหลอกจ่ายตังค์จ่ายตังค์ส่งให้สรุปคือเป็นแอลมอนคือทุกคนมันไวมากผมผมแค่แบบว่าบอกแม่ว่าเออแม่อยากซื้อนะอะไรเงี้ย
เออ ไว้เหรอวะใจปุ๊บปั๊บแหม หมื่นหกแมง คือทองใส่สองสลึง
คนไม่เข้าใจหรอกกลับกันนะสมมติแม่ซื้อทองแล้วมาพูดว่าซื้อทองซื้อเกมได้สักเครื่องหนึ่ง มันก็เหมือนกันน่ะ ว้าว
มึงอายุเท่าไรเลยปะอายุยี่สิบแปดนะพ่อมึงแต่งกับแม่ตอนยี่สิบแปดนะมึงทำไมอายุตอนนี้
แม่ดูสิเห็นไหม
ว้ายเขาของเก่าให้มาหมดอายุมาไรเนี่ยนะ
หมดเลยไม่ใช่ปลากระป๋อง
นี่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 
ทุกคนแม่ผมตื่นเต้นมากแล้วดูดูสีหน้าเขาดูสีหน้าเขาตื่นเต้นปะอันนี้ตัวจอหุย หุย
ตายทุกวันนอนหกโมงที่นี่มึงกินนอนตอนไหนอ๋อกว้างขึ้น
ใช่แล้ว
เหมือนน่ะ
ข้อดีคือแน่จอ โอ แอล อี ดี ภาพมันจะชัดชัดจัดแม่
อ๋อไม่ได้เขาโทรทัศน์นะ
ต่อสดต่อเข้าได้เล่นเล่นพกพาไปเล่นก็ได้
ไม่ได้ถามก่อนหรอวะ
แม่ดูดิแม่ดูดิ
เอาเถอะที่นี่พอไปไหนก็นั่งเล่นในรถก็นั่งเล่นไม่คุยกับใครที่นี่
ข้อดีของมันคืออะไรไหมอันอันเก่าเนี่ยแม่ดูกว่าจะตั้งจอได้มันเป็นแง่งอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
อืม
นั่งเล่นอย่างนี้แบบ
เนี่ยมือสั่นกับเขาน้ำก็ไม่กินทุ่มนึงละมันยังไม่กระเดือกอะไรลงในคอเลย
เนี่ยทุกคนดูเห็นนะมันมันจะวางอย่างนี้
ไม่สนใจกูไม่เนี่ยกูด่ามึงเนี่ย
มันจะวางอย่างนี้แต่อันใหม่อ่ะแม่คิดดูดิมันใหญ่มากอ่ะดูดิโอ้โห
วางทำไม
เอาวางเพื่อการนี้นี่แล้วก็ เฮ้ยแล้ววะปกติมีจออย่างนี้จอนี้ปักมีตั้งสองอัน อ่ะดูดิแม่ดูดูความตั้งเลยนะแค่นี้แม่ว่าดีขึ้นไหมล่ะ สมมติเราต่อเข้าทีวีใช่ไหม ปุ๊บมันยิงขึ้นมาเลย
คือกันนะเฮ้ยต่างกันไหน
สีไง
สีขาว
ดูดิทุกคน ข้างหลังก็ไม่เหมือนเห็นไหมอันนี้คือข้างหน้าดูข้างหลังไงนะเป็นแบบนี้เนี่ยไม่เหมือนเห็นไหมปลาเอาเข้าก็ เป็นไงบ้างครับแม่เห็นแล้วรู้สึกว่าอ่อนให้ปลาก็ยังว่าเออเนี่ยลูกมันเหนื่อยมามันก็ต้องอยากได้
ถ้าซื้อโทรศัพท์ใหม่ยังว่ายังว้าวว้าวด้วยนะอันนี้แม่ไม่รู้จะอะไรแม่จะเล่นกับป้าก็แม่ก็เล่นไม่เป็นเอาเป็นว่าแม่รู้ว่าเห็นป้ามีความสุขก็สุขไปท้ายแล้วเงินป้าเองแล้วป้าก็บอกมีความสุขในการอยู่ตรงนี้แต่แม่ขอสัญญากับแม่หน่อย
ด้วย สัญญาว่า
ว่าอยู่บนรถน่ะ อย่าก้มหน้าก้มตาเล่น
ได้ครับแต่ว่าจะเอาไปด้วยไงเผื่อว่าสมมติ
เอาไปไปไปอยู่ไปสมมติเราไปเที่ยวถึงเวลาพักอยู่ในห้องนอนพักเล่นไปเลยแม่ไม่ว่ามันเหมือนเด็กสิบขวบที่แบบจะตีก็ตีไม่ได้เพราะเงินมันเอง
อืม อืมก็ <laughs> เด็กจะความ
แต่ทีนี้ตีไม่ได้เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์มันเป็นของป๊ากไม่ใช่ของแม่แม่ไม่มีส่วนร่วมสักกระบาทเดียวแต่แม่ยังเป็นแม่ของป๊ากแม่ต้องสั่งห้าม
โอ้ โหแรงที่มาก พูดทุกคนผู้ชาย
มีอะไรตลับเกมเนี่ยยังเลียแปบๆมันอ่ะ
ผู้ชายมันจะมีอะไร ถามจริงผู้ชายมีอะไรเกม
อืม ตกปลา
รถตกปลา
แล้วผู้หญิงมีอะไร
เสื้อผ้า
ได้ป่ะแม่
สีชม
อะไร
อืม
อืมดูความสุขของแม่มันอยู่ตรงไหน
เครื่องครัวไง จานชามอ่ะซื้อมากี่อย่างรกบ้านไปหมดเปลี่ยนแต่สีแล้วก็จอใหญ่ขึ้นแค่นั้นที่เหลือคือถ้า
เหมือนเดิม
จิบไอการ์ดจอข้างในทุกอย่างเหมือนกันหมดเหมือนเดิมเล่นได้เหมือนกันทุกอย่างถ้าจอต่อเข้าคอมคือเหมือนเดิมหมดเลยแล้วแม่สิลูก อ่ะแม่ต้องจับไว้แม่ต้องจับไว้ มันสวยจริงนะเนี่ย
แล้วที่เขาก็
กดติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ